สวัสดีครับ Hroyrang Studio วันนี้ต้องพูดเรื่องนี้เลยกระสือที่ท่าวุ้งลพบุรี ถ้าไม่มีจริงอะแล้วคนเขาจะไปทำข่าวอะไรกันต้องเยอะตั้งแยะแสดงว่ามันต้องมีมูลนั่นแหละลุงเขาก็เลยตามกันไปดูไอ้ที่ไปดูเนี่ยไม่ใช่บอกว่าเขาเชื่อเรื่องผีกระสือแต่เขาอยากจะพิสูจน์ว่าไอ้ที่คนเขาสงสัยกันน่ะมันเป็นตัวอะไรกันแน่เขาอยากรู้ตามประวัติเนี่ยนครนายกกับปราจีนเนี่ยเป็นที่ชุกชุมของผีกระสือไอ้ห่าเอ้ยทำไมมันลอยไปที่อื่นไม่ไหวหรือไงวะหรือว่าแบตหมดมันมาจากสมัยก่อนที่มีสงครามเนี่ยมีลาวมีกับเขมรแล้วมีการจับเฉลยศึกมาแล้วมันติดมาเว้ย <laughs> ผีกระสือมันติดมากับกลุ่มเฉลยศึกตั้งแต่นั้นก็เลยสืบทอดกันเลยเขาสืบทอดกันยังไงรู้ไหมไม่ได้มีใครจดบันทึกเป็นประวัติศาสตร์หรอกดูจากในหนังใครที่เป็นผีกระสือจะรวยแต่แล้วจะได้มรดกต่อๆกันมาในบ้านของผีกระสือนั้นแล้วเขาจะแอบถุยน้ำลายลงไปว่ากินไปเสร็จปุ๊บก็เลยได้เชื้อกระสือไปเลยมันรวยขนาดนั้นมึงซื้อไส้ซื้ออะไรไปนั่งกินที่บ้านจะลอยออกมาข้างนอกทำไมวะ แล้วที่ปราจีนเนี่ยมีคนเขาเจอกันบ่อยมันคือไฟส่องกบนี่แหละมันจะมีคนที่ไปหากบก็เยอะอีกสองคนเนี่ยแม่งก็อะไรวะเขาหาไม่ทันเขาเว้ยต้องมีอะไรหลอกล่อหน่อยมีคนพูดถึงเรื่องผีกระสือเอาวะมันจะมีคนหนึ่งตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างไอ้ตัวเล็กมันจะอยู่ข้างบนแล้วมันจะมีไฟส่องกบอยู่ที่หัวมันตรงกลางไอ้ที่หัวข้างล่างแม่งดูเบอร์กลายเป็นไส้ไอ้หัวข้างบนเนี่ยกลายเป็นผีกระสือนั่นแหละก็เป็นที่ฮือฮาจนเขาจับได้ไปครั้งหนึ่งแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครกล้ามาแถวนั้นไอ้ตรงนั้นมีกบเยอะไอ้กระสือนี่แม่งเลยได้หากบกลับไปบ้านสบายใจจนสุดท้ายเขาจับได้นั่นแหละเขาถึงบอกไอ้ห่าเอ้ยหลอกกูมาตั้งนานที่ลพบุรีนี่มันเป็นการเดินสายกันแบบโอ้โหไปที่ท่าวุ้งไปที่ลพบุรีเดินสายจนนายอำเภอต้องส่งจดหมายเวียนบอกว่าไม่มีจริงอย่าไปเชื่อแต่คนมันก็เชื่อไปแล้วที่มันเป็นกระแสคนตามในโซเชียลเยอะๆเพราะว่ามันมีรีสอร์ทคนหนึ่งเขาหัวดีไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าหรือว่าจากความหวังดีจริงๆเพราะเขาประกาศบอกว่าจะให้เงินรางวัล1 ล้านบาทสำหรับคนที่จะไปจับกระสือมาได้หรือว่าถ่ายรูปแบบใกล้ชิดจนเห็นตัวเป็นๆแบบยืนยันได้ชัดเจนจะได้เงินไปเลย1 ล้านบาทเอ้าใครละวะไม่อยากจะได้เงิน1 ล้านคือไม่เชื่อก็ไม่เชื่ออยากจะรู้จับตัวมันให้ได้ตัวเป็นๆก็อยากจะพิสูจน์ก็อยากความอยากแม่งมาครบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่โตผู้ใหญ่บ้านน่ะเสือกเงียบมาตั้งนานจริงๆแล้วน่ะวันที่เกิดเหตุนั่นน่ะไอ้ตาลุงที่เขาไปเจอไอ้ผีกระสือหน้ากากสิงโตนั่นน่ะเขาว่าเจอวันนั้นแล้วก็เช้าวันนั้นไอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละก็เก็บไอ้หน้ากากสิงโตนี่ได้แต่ก็ยังเก็บงำอยู่คือไม่กล้าพูดสงสัยจนนายอำเภอประกาศออกไปแล้วถึงจะออกมาเป็นข่าวผู้ใหญ่บ้านกับแม่เงียบเก็บงำไว้พอรู้ข่าวกันแล้วเนี่ยก็เลยโอ้ละพ่อเลยตกลงแล้วเนี่ยเป็นไอ้หน้ากากสิงโต มันเป็นโจรย่องเบาของหายกันเยอะแยะแถวนั้นก็นึกว่าเป็นผีกระสือมาเอาไปแม่ผีกระสือนี่แม่งเลยหากินเหมือนย่องเบาสุดท้าย เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องโอละพ่อไปลุงวิเชียรนี่แกยังยืนยันนะว่าเอ้ยมันมีจริงวันนั้นน่ะเอาเป็ดไปล่อเนี่ยมันก็กินแต่ไส้ไปเหลือแต่ตัวไว้นอกจากลุงวิเชียรนี้แล้วก็ยังมีน้องปันปันที่บอกว่าคลอดลูกใหม่ๆแล้วก็เอาผ้าอนามัยที่เปื้อนเลือดที่คลอดลูกเนี่ยเอาไปทิ้งถังขยะเสร็จแล้วก็เห็นไอ้แสงวับๆมาใกล้ๆแถวนั้นพอเปิดหน้าต่างไปเจอโอ้ตกใจคนมายืนยันเยอะๆอย่างเงี้ยตามธรรมดาของสังคมไทยพร้อมกับมีการประกาศแจกเงิน1 ล้านบาทมันจะไปเหลือเลยคนก็ตามไปหากันนักข่าวก็ตามไปทั้งคนจะรู้จักรีสอร์ทแล้วก็ทำให้คนมาที่นี่มาเที่ยวกันต้องมาท่องเที่ยวกันเยอะมากันตอนกลางคืนเผลอๆก็เอ้ามากลางคืนเหน็ดเหนื่อยไปพักที่รีสอร์ทนี่กันอีกก็เลยเป็นที่เรียกว่าเงินได้หมุนเวียนเข้ามาหมู่บ้านนี้กันเยอะขึ้นเป็นกระสือคนแก่ผมขาวบางคนเนี่ยจินตนาการไปว่าเป็นกระสือกระเทย LGBTQ เลยเฮ้ยตามตำรากระสือเนี่ยไม่มีเว้ยกระสือต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้น LGBTQ จะต้องเปลี่ยนแปลไปเป็นกระหังเรื่องที่ต้องพิสูจน์นู่นนั่นนี่ในประเทศไทยนี่ก็มีอยู่2คนแหละครับงานหนักเลยอาจารย์ออสกับอาจารย์เจษฎาไม่ได้งานหนักเกี่ยวกับงานวิจัยวิทยาศาสตร์ของทั้งสองคน ต้องมาวิเคราะห์วิจัยผีกระสืออาจารย์ออสบอกว่ายังไงอาจารย์ออสเขาบอกเลยมันน่าจะเป็นไฟส่องกบธรรมดานี่แหละเวลาอยู่ไกลๆแล้วมันเดินขึ้นเนินลงเนินมันก็เหมือนกับมันลอยได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นโดรนที่มีแสงไฟอยู่ในตัวหรือไม่ก็อีกอันหนึ่งก็คือ ไฟของไฟท้ายของรถมอเตอร์ไซค์ที่มันอยู่บนเนินแล้วเวลามันขับไปเนี่ยเนินมันก็ขึ้นเอียงซ้ายเอียงขวาเราดูไกลๆก็เหมือนกับมันลอยได้บวกกับจินตนาการของเราเข้าไปอีก หรือมันจะเป็นแค่ไฟเดโนเลีย ไม่รู้พูดถูกป่ะนะใครช่วยเขียนมาบอกด้วยกันว่าถูกหรือผิดมันเป็นจินตนาการที่เวลาเห็นอะไรแล้วเนี่ยความคิดในสมองเรามันจะเกิดการจินตนาการตามไปหรือเรียกกันอย่างชาวบ้านน่ะก็คือมโนมันคือมโนภาพส่วนอีกคนนึงคืออาจารย์เจษฎาอันนี้พูดในแง่วิทยาศาสตร์การถอดหัวเนี่ยในด้านกายวิภาคเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยฮะสำหรับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังลองนึกดูหัวเรานี่นะมันมีกระดูกสันหลังต่อจากคอเราลงไปจนถึงร่างกายจะถึงหลังของเราทั้งหมดจนถึงก้นเราเลยใช่ไหมแล้วกระดูกสันหลังเนี่ยอยู่ดีๆใครมันจะมาถอดปลดล็อกลอยออกไปแล้วไส้เนี่ยแม่งติดเพราะว่าจริงๆคอเราไอ้ไส้ที่ติดกับคอเราขึ้นทางออกมาได้นี่นะเคยเห็นในหนังผีกระสือไหมแม่งจะมีคนแก่นอนอยู่แล้วไส้มันค่อยๆถอดออกมาใช่ไหม ตอนถอดออกมายังพอได้มันลากๆออกไปหนังผีกระสือแม่งยังไม่เคยถ่ายภาพตอนแม่งเอาไส้ใส่เข้าไปเลยมันจะใครจะมายัดไส้ให้วะเอาไส้ลอยเข้าไปกลับไปที่เก่านึกภาพนะแม่งยังนึกไม่ออกสร้างความน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยไส้กลับมาแม่งต้องมีคนมาโกยไส้เข้าไป ไส้ไปถูกอะไรหลอกปอกเปิกทุกอย่างนี่แบบสับสนวุ่นวายหมดผีอื่นนะแม่งหายตัวได้นะยังน่ากลัวผีกระสือนี่นะไม่ต้องไปกลัวเลยมีความเป็นไปไม่ได้ในความเป็นไปไม่ได้แบบซับซ้อนมากๆเลยไอ้ตรงคอเนี่ยแม่งจะต้องมีรอยเย็บใช่ไหมแล้วมันต้องให้หมอเย็บผีกระสือนี่เย็บคอเองนี่นะเย็บทุกวันทุกวันนะคอแม่งคงจะมีรอยอะไรแบบเน่าๆโอ้เป็นความที่แบบพิลึกกึกกือสุดๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์เจษฎาบอกว่า ไฟที่ขึ้นอยู่ในตัวผีกระสือน่ะมึงเอาพลังงานมาจากไหนวะโอ้โหลอยไปติดแถวแถวอำเภอเมืองลพบุรีไปท่าวุ้งลอยไปลอยมาทั้ง พลังงานที่ทำให้ลอยได้พลังงานแสงไฟและไปกินของดิบๆอีกไอ้ของที่กินไปเนี่ย มันหล่นออกไปจากกระเพาะหล่นไปตรงไหนโอ้ย สับสนหลายอย่างในผีกระสือเนี่ยหนังผีที่เกี่ยวกับกระสือเนี่ยเรื่องแรกเลยเนี่ยปี 2516 นำแสดงโดยคุณสมบัติเมธานีแล้วปี 2518 ก็มีฉายอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นละครเป็นหนังในทีวี นั่นแหละก็เป็นละครกระสือเหมือนกันเป็นละครชื่อเรื่องกระสือสาวแล้วดังอีกครั้งหนึ่งก็ตอนปี 2538 นี่แหละทำไมตอนปี 38 นี่ถึงดังเพราะว่าคนที่สร้างหนังเรื่องนี้เขาชื่อคุณทวีวิษณุกรเขาจดลิขสิทธิ์ไว้หนังผีที่มีถอดหัวได้แล้วก็มีไส้เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเท่านั้นคนอื่นไม่สามารถจะเอาไปสร้างได้เอาตายหาแล้วมันมีข่าวเรื่องนี้ออกไปอีกมันก็เลยดังเลยอันนั้นคือกระสือสาวแล้วก็ที่รู้จักกันจะมีกระสือสาวแล้วก็จะมีแม่ของกระสือสาวก็คือยายสายแม่เรื่องนั้นแล้วก็เวลานั้นปี 38น่ะเป็นหนังผีกระสือที่แม่งน่ากลัวที่สุดเด็กๆสมัยนั้นนะโอ้โหนึกถึงภาพนั้นแล้วก็แม่งร้อนผีกระสือเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นอเมริกายุโรปอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่มีนะมันมีในละแวกอาเซียนด้วยเป็นผีกระสือในเขตอาเซียนเท่านั้นพวกอเมริกายุโรปเนี่ยพอมาฟังเรื่องราวผีกระสือของเราเนี่ยมันยังจินตนาการไปเลยแม่งเป็นอเวนเจอร์ชนิดหนึ่งเป็น X-Men อะไรสักอย่างไม่ได้นึกว่าสิ่งนี้มันคือผีเลยเพราะว่ามันคือความเหนือธรรมชาติแบบลึกล้ำแล้วมีพลังงานมีไฟวับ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 นี่แหละมันพิสดารซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยผีกระสือเนี่ยเอามาประเทศเพื่อนบ้านเรามีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันส่วนลาวเนี่ยเขาก็เรียกกระสือเหมือนเราเว้ยแต่เขมรเนี่ยเขาเรียกว่าเอิบส่วนเวียดนามเนี่ยเขาเรียกว่ามาลัยส่วนมาเลเซียเนี่ยเขาเรียกว่าปีนังกะลังส่วนอินโดเนี่ยเขาเรียกว่าเลอักเป็นพวกที่เรียนวิชามาก็เหมือนของความเชื่อของคนไทยเหมือนกันเรียนวิชามาเยอะแล้ววิชาแตกเป็นปอบมั่งเป็นผีกระสือมั่งส่วนของอินโดเป็นเลอักแต่ของอินโดเนี่ยจะเรียกว่ากระสือก็ไม่เชิงเพราะว่ามันไม่รู้แม่งยังไงแม่งมาครึ่งตัวพาแขนมาด้วย <laughs> แล้วมันก็ลอยไปทั้งแขนทั้งอะไรสงสัยมันเป็นกลัวว่าไส้เนี่ยจะหยิบจับอะไรกินยากนั่นก็เลยของความเชื่อตรงนั้นเลยมีแขนด้วยแต่ขาไม่มีนะมันลอยไป นี่แหละคือความเชื่อก็ไม่รู้ว่า ลาวเขมรไทย มาเลเซีย อินโด ไม่รู้ใครลอกใครนะ แต่สรุปแล้วเนี่ยก็คือ นิทานน่ะมีไว้หลอกเด็ก แต่ความเชื่อเนี่ยเอาไว้หลอกพวกผู้ใหญ่คนแก่ๆทั่วๆไปนี่แหละครับผีแล้วสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของผีกระสือผีต่างๆ มีใครคิดเห็นกันยังไง เคยเจอมายังไง มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และเรื่องนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ